สาดส่องสายตาจนแขนขาหน้าลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะก็เคยนั่งท่ารถขึ้นหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็นน้ำตากระเซ็นใจเป็นวีวอวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไฟลนสั่งนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้น้อน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องใจสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องใจสั่นสายลมเวิร์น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 นะแต่มันอยู่น้ำหาทันทีอายบ่สิ่งใจต้องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็เลยดอกหางนาง แต่บ่เป็นหยังชาติพลาของเฮามันด้อย ลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตลาดไอจังมากไอจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าตีอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนนำเขา อยากเศร้าลงคืนมาบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู้แห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลคูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยละน้องคอยทาอยู่ให้คืนมาอยู่ แรงใจให้ เด้ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายคงว่าหวังไว้เนอลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเปียสีสะเกตบ้านน้องว่าห่างมาไล่ลางแม่นหักชายตางเป็นพี่น้องกาสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกาสิก่อนเพียงเป็นคนน้องว่าได้อายมาเด้อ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 มาอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนพอ ให้คืนพอ
ขอบคุณครับเป็นการทดสอบระบบเสียงนะครับอ่ะวันที่นี้ก้อนสี่เรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีนะครับผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดนะครับรวยและทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีสบู่สมุนไพรงอนและน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกนะครับตอนนี้ในมืออุ๋งอิงนะครับมีบัตรของเอ่อ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวนะครับวิวแอปซีรีส์ว เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก เสียเดือนหนึ่งก็หลายบาทหลายตังค์ที่พอสมควรสมควร
แม่นค่ะ
นะครับ แต่วันนี้สิบท่านนะครับที่จะได้ไปนะครับสำหรับพี่น้องผู้มักเบื้องหนังเกาหลีแต่กี้แต่ก่อนเบื้องบรูเรื่องเบื้องตั้งแต่พระเอกรอนางเอกงามนะครับเบื้องหนังเงาๆแต่ตอนนี้มีทั้งภาคไทยและอีสานอยู่ในแอปวิวตัวนี้ เพราะฉะนั้นกติกามีอะไร สิบคนสิบท่าน
มีแอปค่ะ
ใครเปิดแอปวิวมานะครับสิบท่านนะครับ ใครที่ติดตามหนังเกาหลีเปิดโทรศัพท์ในมือของท่านครับ มีแอปวิวอยู่ในมือเดินมารับได้เลยนะครับสิบบาทสิบท่านครับมา เออยางมาเดี๋ยวอยู่หันจะเห็นกันแบบนี้นี่ เอาเปิดเปิดกดเข้าไปนะครับ กด กดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นี่มาแล้ววันที่นี่อ่ะ สิบท่านนะครับเร็ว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 เข้าสิบท่านสิบท่านมาเออใครมีเดินมาหาอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ เดินมาหาอุ๋งอิ๋งเลย เออเดี๋ยวให้ในพี่ประโมทนะครับ เสร็จแล้วไปให้พี่โมถ่ายรูปด้วยนะคะ สิบท่านนะครับ ส่วนพี่น้องผู้ใดที่ท่านมีแบบที่นี่ผู้ใดที่บ่มีเบื้องหนังเกาหลีมองไปด้านหลังนะครับ ที่บูธงานของเรานะครับเต็นท์สีแดงๆร่มสีแดงๆกับเครื่องดื่มสมโอทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากสมเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง วันนี้เราไม่
ขาย
แต่วันพรุ่งนี้เราจะ
ขาย
<laughs> จะขายก็ขาย มองไปด้านหลังอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปครับยางไปหาพี่โดมเลยเลยนะครับแจกฟรีคนละหนึ่งขวดครับหมดแล้วหมดเลย อ่ายางไปครับยางไปนะครับที่บูธงานส่วนทางนี้นะครับ ตอนนี้เหลือกี่เหลือกี่อันลูก เหลืออยู่เกตแปดใบพี่น้องเอามาใครเปิดแอปวิวนะครับแอปวิวมาเดินมารับเอานะครับ อ่าเดินมาเดินมานะครับใครเปิดแอปวิวมารับเอาโหลดโหลดครับดาวน์โหลดเข้าไปในใน Play Store นะครับเข้าไปในแอปนะครับเดินมาพี่เดินมาทางนี้นะครับ มารับกับอุ๋งอิ๋งด้านนี้เลย เออมามา เอาท่านอีกกระไทยลูกกันเสยอยู่มาที่นี่เอา มาเอาเลยมาเอามาเอาให้ข้าเจ้าไทยรถเขาเอา เออเขาเอาแอปไว้เอามา ที่ดูที่ชุดชอบดูหนังเกาหลีนะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปเดินไปที่บูธของเราได้เลยนะครับกับเครื่องดื่มโสมแจกฟรีคนละหนึ่งขวดแต่ขอไว้นะครับพี่น้องได้แล้วครับพี่น้องลืมกินแล้วอย่าลืมนะครับไปฝากไว้ร้านนั่นละไปฝากไว้ของเก้าละครับแล้วเขาที่เก็บขวดให้เออจะเอามาว่างไว้พี่เดี๋ยวรถสีเหยียบเนาะเดี๋ยวคนสีเหยียบมาให้มาหน้าเดี๋ยวสีเหยียบแก้วใส่ตีนบาทอีกคนที่ยากไงเหลือสามใบครับเลขสวยวันที่นี่หุ้งอิงว่า <laughs> เออเอาเหลือสองใบ นะเหลือสองใบนะจ๊ะ สองใบสองใบมาสองใบสองใบเปิดแอปมาสองคนสองท่านที่จะได้ครับยางมาทางอีกเลยมาทางอีกเลยแล้วเสียว่าท่านเขา เออมามาเหลือหนึ่งใบ เลขสวยด้วย ดีพอดี เหลือใบสุดท้ายครับเลขงามมีตรงนี้บัตรที่นี่เอาไปใช้ได้บัตรนี้ได้เลขอะไรลูก เอาบอกไปทั้งยี่สิบตัวนะเนาะ
สามสี่เก้าสี่แปดสองแปดสามห้าหนึ่งหกสองสองสามสามสี่ค่ะ
จับใส่กันเราบัดที่นี่มูเจ้า เอา สองสามสามสามสี่มาเรือไปสุดท้ายครับว่าเอาไปเอาได้บัดที่นี่เอา เออ เอามามานะครับกับวิววิววิว V I U อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้เอาระวังผู้นี้กับผู้นั้นไปเสด็จก้อนกันหนึ่งสองสามเลยถือมาแล้วถือมา เข้าไปที่แอปวิวก่อนจ้าเข้าไปแอปวิวก่อนอย่าให้มันหายเด้อ ได้ไหมใครได้แอปวิวมา ใส่พนันนั่นนั่นนั่นอีแม่เรากดอยู่นั่นได้ไหมหันมาทำไมเบิ้งเอาตายทางนี้ สู่มาทางนี้สู่มาสู่ รถได้ยัง คนเออได้แล้ว เอาไปเบิ้งในเราวันที่นี่นะครับใบสุดท้ายอ่ะด้านหนุนไปนะครับแจกฟรีกับเพื่อนดื่มสมบทตอนด้านนี้เอาแม่บ้านเข้ามาบัดที่นี่ เออแม่บ้านเข้ามานะครับเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับขึ้นสู่บนเวทีเลยนะครับนะ
หลังหลัง หลัง หลังเปิดงานนะครับพ่อ หลังเปิดงานนะครับหลัง
เอาหลังเปิดงานถ้างั้นเรียนเชิญนะครับท่านผู้นำขึ้นขึ้นสู่เวทีตอนนี้ได้เลยนะครับเราพร้อมแล้วเรียนเชิญนะครับท่านผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นนะครับหรือแขกผู้มีเกียรตินะครับขึ้นสู่บนเวทีเลยนะครับ เรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับเดินขึ้นมาตรงประตูนี้ครับเดินมาเลยเดี๋ยวมารับไมค์กับผมอยู่บนเวทีนะครับเอามาแล้วครับท่านผู้ใหญ่กำนันมาแล้ว เอาขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ทีมงานมีแต่หนุ่มรอๆแบบที่นี่เอามา เดี๋ยวผมจะส่งไมค์ให้กับท่านผู้ใหญ่เลยนะ